ที่บริเวณโถงแสงจันทร์ชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปลอดภัยทางถนนจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน รัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้นำชุมชน นักเรียนนักศึกษา และผู้แทนภาคประชาสังคม ร่วมกิจกรรมรณรงค์ Kick Off ชาวจันทร์ร่วมใจสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกันทั่วทั้งจังหวัด สิบ อำเภอ แปดสิบเอ็ด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสถานศึกษา และส่งมอบหมวกนิรภัยให้แก่ผู้ที่สั่งจองหมวกนิรภัยตามโครงการเพื่อนำไปใช้ในการขับขี่รถจักรยานยนต์ และปล่อยขบวนรณรงค์รถจักรยานยนต์ของข้าราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติราชการในศาลากลางจังหวัดจันทบุรี และใช้รถจักรยานยนต์เป็นยานพาหนะ ทางนี้จังหวัดจันทบุรีได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนเป็นอย่างมาก และได้มีการกำหนดให้เป็นวาระของจังหวัด ซึ่งมีการขับเคลื่อนงานมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี